นะ
เมื่อวาน10 โลมา
10 โลเลย เนี่ยปลาอะไรเขาเรียกชะโดโอ้ยใหญ่มากเลย
มาจากไหนเบิร์ด
นะ
เมื่อวาน10 โลมา
10 โลเลย เนี่ยปลาอะไรเขาเรียกชะโดโอ้ยใหญ่มากเลย
มาจากไหนเบิร์ด
อาจารย์อ้อนนะครับกับปลายักษ์นะครับปลายักษ์
ปลาแม่น้ำมูลปลาแม่น้ำมูลปลาเข้า
ปลาข้าวนะครับ ปลาข้าวปลาแม่น้ำมูลนี่ครับ
ตัวใหญ่ไหม
กิโลนะอาจารย์อ้อนประมาณนี้
5 กิโล 5 ขีด
5 กิโล 5 ขีดนะโอเค โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ครับ
ผมเพิ่งไปมูลมาจากเมื่อวานนี่แหละ
ตัวใหญ่มากเลยครับตัวใหญ่มากเลย
ที่ว่าได้มานี่คือเขาเอาด่างไปล้อมกำล้อมไม้ล้อมต้นไม้
ปลาข้าวปลาข้าว กว่าจะได้มายากนะกว่าจะดึงได้เนาะ
ครับต้องเอาด่างไปล้อม เอาด่างไปล้อมเสร็จแล้วก็มุด
ยาวมากเลยนี่ยาว
น้ำจับครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับพี่จานครับสวัสดีครับนะ
ครับ สวัสดีสวัสดีครับ
เมื่อวาน10 โลมา
10 โลเลย เนี่ยปลาอะไรเขาเรียกชะโดโอ้ยใหญ่มากเลย
มาจากไหนเบิร์ด